สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Alpha Podcast EP ที่ 15 รู้ไหมครับ คนโง่กับคนฉลาดต่างกันตรงไหน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Alpha Podcast EP 15 นะครับ พัฒนาตัวเองทุกวันเริ่มต้นวันละนิดก็พอแล้วนะครับโอ้ยไม่ได้พูดประโยคนี้นานแล้วนะครับ ก็อยู่กับผมเติ้ลเจ้าของเพจเมื่อผู้ชายกลายเป็นผู้นำนะครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือเล่มเดิมครับ as a man thinketh เขียนโดยคุณเจมส์อันเลนนะครับ แล้วก็แปลแล้วก็อธิบายเรียบเรียงโดยอาจารย์เจตธีรธรจีระธนโรจน์แห่งอมเพียงมาร์เก็ตติ้งนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่บทที่ 5 นะครับ ชื่อบทว่าอิทธิพลของความคิดต่อความสำเร็จนะเมื่อกี้นี้ผมเกริ่นไปแล้วนะครับ ว่าคนโง่กับคนฉลาดต่างกันตรงไหนนะครับ เอาเป็นว่าบทนี้เขาจะพูดถึง กฎหนึ่งของจักรวาลนะครับ ก็ถ้าได้ยินคำศัพท์แบบจักรวาลอะไรอย่างนี้ก็คงชินกันได้แล้วเนาะกับหนังสือเล่มนี้นะครับกฎหนึ่งของจักรวาลคือกฎของความสมดุล หมายถึงอะไร พอพูดถึงคำว่าสมดุลเนี่ยภาพหนึ่งภาพที่ขึ้นมาในหัวของใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพของตาชั่งถูกไหมครับที่เป็นตาชั่งแบบซ้ายขวาเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเลยครับกฎของจักรวาลคือถ้าคุณจะได้อะไรมาก็แล้วแต่คุณจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนบางอย่างที่เท่าเทียมกันเสมอ เช่นถ้าวันนี้คุณเดินเข้าไปในตลาดนัดครับแล้วคุณอยากได้อะไรดีล่ะข้าวไข่เจียวใส่หมูสับนะครับราคา30บาทคุณจำเป็นที่จะต้องมีเงินจำนวน30บาทไปแลกเปลี่ยนกับป้าที่กำลังทอดไข่เจียวให้คุณถ้าวันนี้คุณพกเงินไปแค่15บาทครับแล้วป้าบอกว่าโอ้โห หนูป้าขายตั้ง30หนูเล่นต่อครึ่งนึงเลยเหรอนี้ไม่ได้ครับอันนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่ามันไม่สมดุลนะไม่สมดุลระหว่างสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือข้าวไข่เจียวกับสิ่งที่ป้าจะได้รับก็คือเงินแค่15บาทนะครับ15บาทเนี่ยเสียค่าน้ำมันค่าไข่ก็หมดแล้วอะไรอย่างนี้ป้าอาจจะบ่นนะครับ ซึ่ง ตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับความสำเร็จนะครับต้องบอกกันว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากโค้ชแล้วก็เทรนเนอร์ระดับโลกก็คือโลกใบนี้อยู่ด้วยการแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งเป็นการแลกพอพูดถึงคำว่าสมดุลเนี่ยภาพหนึ่งภาพที่ขึ้นมาในหัวของใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพของตาชั่งถูกไหมครับที่เป็นตาชั่งแบบซ้ายขวาเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเลยครับกฎของจักรวาลคือถ้าคุณจะได้อะไรมาก็แล้วแต่คุณจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนบางอย่างที่เท่าเทียมกันเสมอ เช่นถ้าวันนี้คุณเดินเข้าไปในตลาดนัดครับแล้วคุณอยากได้อะไรดีล่ะข้าวไข่เจียวใส่หมูสับนะครับราคา30บาทคุณจำเป็นที่จะต้องมีเงินจำนวน30บาทไปแลกเปลี่ยนกับป้าที่กำลังทอดไข่เจียวให้คุณถ้าวันนี้คุณพกเงินไปแค่15บาทครับแล้วป้าบอกว่าโอ้โห หนูป้าขายตั้ง30หนูเล่นต่อครึ่งนึงเลยเหรอนี้ไม่ได้ครับอันนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่ามันไม่สมดุลนะไม่สมดุลระหว่างสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือข้าวไข่เจียวกับสิ่งที่ป้าจะได้รับก็คือเงินแค่15บาทนะครับ15บาทเนี่ยเสียค่าน้ำมันค่าไข่ก็หมดแล้วอะไรอย่างนี้ป้าอาจจะบ่นนะครับ ซึ่ง ตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับความสำเร็จนะครับ ต้องบอกกันว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากโค้ชแล้วก็เทรนเนอร์ระดับโลกก็คือ โลกใบนี้อยู่ด้วยการแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเสมอ นะครับ เดี๋ยวไว้จะขยายความ word เนี้ยในบทนี้นะครับ มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากอ่านให้ฟังนะครับ ก็เป็นประโยคเปิดของบทเลยนะเขาบอกว่าทั้งหมดที่ทำแล้วสำเร็จ และทั้งหมดที่ทำแล้วล้มเหลว ล้วนเป็นผลลัพธ์โดยตรงของความคิดของเขา ถัดมาเขาขยายต่อว่า จักรวาลรู้ว่าตัวเองต้องทำหน้าที่อะไรธาตุต้นกำเนิดรู้ว่าตัวเองต้องทำหน้าที่อะไร ดวงดาวรู้ว่าตัวเองต้องทำหน้าที่อะไร โลกของเรารู้ว่าตัวเองต้องทำหน้าที่อะไร สิ่งมีชีวิตบนโลกรู้ว่าตัวเองต้องทำหน้าที่อะไร และเราในฐานะมนุษย์ก็ควรรู้ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร และเกิดมาเพื่อทำหน้าที่อะไร ดังนั้นหน้าที่และความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล คือเรื่องที่ห้ามละเลยเป็นอันขาด พอสตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าหน้าที่ของแต่ละบุคคลคือเรื่องที่ห้ามละเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายความเดี๋ยวมันจะมีขยายความต่อไปในส่วนถัดๆไปนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่า ใน part เนี้ยเขาบอกว่าเป็นชื่อบทว่า อิทธิพลของความคิดต่อความสำเร็จ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าจะให้ขยายความหลังจากที่ผมอ่านมาแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำตามเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดแปลแบบไทยเป็นไทยนะ แปลเป็นภาษาปกติก็คือ ทำยังไงอ่ะอิทธิพลของความคิดที่ส่งผลต่อการลงมือทำให้มันประสบความสำเร็จ อย่างที่บอกครับ จักรวาลอยู่ด้วยความสมดุล และ หน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ยเป็นเรื่องที่ห้ามละเลย หมายความว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวขยายความต่อนะครับ ตรงนี้ครับเขาบอกว่าไม่มีใครฉุดท่านขึ้นมาจากหุบเหวของความอ่อนแอได้นอกจากตัวท่านเอง เดี๋ยวผมจะขยายความเพิ่มนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า มันสังเกตดูว่าคนเข้มแข็งหรือคนที่ประสบความสำเร็จ มีคุณสมบัติข้อไหนที่น่าชื่นชม จากนั้นก็เริ่มต้นลงมือพัฒนาคุณสมบัติข้อนั้น เพราะไม่มีใครเข้มแข็งหรือเติบโตได้อย่างแท้จริงจากการยืมมือของคนอื่นตลอดไป ไม่มีใครฉุดท่านขึ้นจากหุบเหวของความอ่อนแอได้ นอกจากตัวท่านเอง ตรงนี้ก็จะเริ่มสอดคล้องแล้วครับ ที่เขาบอกว่ามันต้องสมดุลใช่ไหมขยายความเพิ่มเติมก็คือ คนที่ต้องการผลลัพธ์ชีวิตนะครับ ถ้ามีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่ก็เป็นเสียงหนังสือกระทบโต๊ะนะครับ คนที่ต้องการผลลัพธ์ในชีวิตนะครับ แต่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะครับ ตรงนี้นะครับชัดเจนมากเขาบอกว่าไม่มีใครฉุดท่านขึ้นมาจากหุบเหวของความอ่อนแอได้ นอกจากตัวของท่านเอง แปลว่าอะไรครับ ถ้าวันนี้เราจำได้ไหมบทก่อนๆที่เขาบอกว่าสภาวะของการสงสารตัวเอง นั่นแหละครับคือความอ่อนแอ ถ้าวันนี้เรายังไม่ฉุดตัวเองขึ้นจากสภาวะสงสารตัวเองคือเลิกสงสารตัวเองแล้วเริ่มต้นบอกตัวเองว่า ลงมือทำได้แล้วมีเป้าหมายใช่ไหมทำได้แล้ว นะนั่นจึงจะเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าความสมดุลในจักรวาล จักรวาลอยู่ได้ด้วยความสมดุลถ้าวันนี้คุณต้องการผลลัพธ์ที่คุณต้องการถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์หรือเป้าหมายที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องมอบคืนให้กับจักรวาลหรือ พูดง่ายๆคืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะจักรวาลอาจจะแบบหลายคนอาจจะไม่อินนะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เขาใช้คำนี้เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณต้องแลกเปลี่ยน กับโลกใบนี้แล้วกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จที่คุณต้องการเนี่ย นั่นคือการกำจัดความอ่อนแอออกจากใจของคุณแล้วเริ่มต้นพัฒนาตัวเองในแบบที่คนที่สำเร็จเขาทำเหมือนที่ตรงนี้เขาบอกครับว่ามันสังเกตดูว่าคนเข้มแข็งหรือคนที่ประสบความสำเร็จมีคุณสมบัติข้อไหนที่น่าชื่นชม จากนั้นเริ่มต้นลงมือพัฒนาคุณสมบัติข้อนั้นตรงนี้นะครับเขาเขียนไว้อย่างมีนัยยะมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมชอบเรียกว่าน่าจะชอบที่สุดในบทนี้แล้วแหละเขาบอกว่า มนุษย์ทุกคนมีของขวัญสุดพิเศษที่เรียกว่าทางเลือก คนที่ดื่มด่ำหมกมุ่นไปกับกิเลสและอบายมุข จะไม่มีวันคิดหรือวางแผนได้อย่างเป็นระบบเขาจะไม่สามารถพัฒนาตัวเองหรือสิ่งรอบตัวได้เขาจะไม่มีวันได้รับรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง และจะล้มเหลวในทุกอย่างที่ทำ คนที่ไม่พยายามควบคุมความคิดของตัวเองหรือฝึกความยับยั้งชั่งใจ จะไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยและนั่นทำให้เขาไม่สามารถรับผิดชอบอะไรจริงจังได้ หากปราศจากการเสียสละการอุทิศตัวและการยอมจ่ายในสิ่งที่ต้องจ่าย จะไม่มีความก้าวหน้าและไม่มีความสำเร็จ มันมีคำพูดหนึ่งครับของไอน์สไตน์ที่เขาพูดว่ามีแต่คนโง่เท่านั้นที่คาดหวังผลลัพธ์ใหม่ จากวิธีการเดิมๆ จำได้ไหมครับที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่าข้อแตกต่างระหว่างคนโง่กับคนฉลาดคืออะไร อันนี้ผมขออนุญาตใช้ word นะเพราะคำว่าโง่อาจจะดูแรงนะแต่ว่าผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยแล้วกันตามที่ไอน์สไตน์พูดนะครับที่ผมใช้เพราะอะไรเพราะผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนโง่นะครับก็คือ คิดว่าการกระทำแบบเดิมๆอ่ะพูดง่ายๆคือช่วงที่ผมถังแตกนั่นแหละยกตัวอย่างตอนตัวเองถังแตกตลอดเลยแต่ก็ต้องยกตัวอย่างตอนนี้แหละนะครับไม่งั้นก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างตอนไหนแล้วนะจะให้ยกตัวอย่างตอนที่แบบชีวิตดีๆก็คงไม่ได้นะครับคือตอนที่ผมถังแตกอ่ะผมยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ ยังคงทำคอนเทนต์แบบเดิมยังคงทำเขาเรียกอะไรทำงานแบบไม่จริงจังอ่ะไม่ทุ่มเทกับงานเหมือนเดิมนะครับ แต่คาดหวังว่าวันหนึ่งอ่ะ ผมจะฟลุกแล้วก็แบบว่าคลิปจะไวรัลหรือว่าคลิปจะมีคนดูเป็นล้านๆแล้วผมก็จะมีคนมาจ้างงานอะไรเงี้ย คิดว่ามันจะฟลุกเหมือนผมซื้อหวยเลยนะครับถามว่าถูกไหมสุดท้ายก็ไม่ถูกหวยนะครับสุดท้ายก็เละอยู่ดีนะซึ่งตรงนั้นแหละครับมันคือต้นเหตุที่ทำให้ผมถังแตก นะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะเริ่มต้น เปลี่ยนชีวิตนะเริ่มต้นจากการรับผิดชอบนะรับผิดชอบ เขาบอกว่าจักรวาลชอบและพร้อมสนับสนุนคนที่ซื่อสัตย์ คนที่ใจบุญและคนที่จริงใจ ตรงนี้ครับชัดเจนไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลยครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือหนังสือเล่มนี้อาจจะใช้คำว่าจักรวาลนะ แต่สำหรับผมแล้วกันนะผมขออนุญาตขยายความว่า ถ้าเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์ใจบุญแล้วก็จริงใจเนี่ย คนรอบข้างพร้อมจะช่วยเหลือ ลูกค้าพร้อมจะให้โอกาส หลายครั้งมากครับที่เหมือนทุกวันนี้ผมทำงานเป็น content writer แล้วก็ copywriter ใช่ไหมครับ หลายครั้งมากที่ลูกค้าไม่มั่นใจในฝีมือ เพราะว่า บางงานผมคือก่อนหน้านี้นะประมาณเดือน2เดือนก่อนหน้านี้ผมยังไม่มี port เลย ผมไปเสนองานลูกค้าผมไม่มีผลงานเลย แต่ลูกค้าหลายคนไว้ใจเพราะผมบอกลูกค้าตรงๆว่าผมไม่มี port ครับ ผมเพิ่งเริ่ม แต่ผมเคยมีประสบการณ์ทำเพจของตัวเองมาแล้วครับ ผมเคยมีประสบการณ์แบบนี้ครับ ยังไงผมขอ test งานหนึ่งงานได้ไหมครับ ดีไม่ดีไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้ คือผมให้ความจริงใจกับเขาไปเลยว่าผมไม่มี port อ่ะ ผมไม่มีผลงานให้เขาดูอ่ะ แต่ผมขอเอาผลงานการเขียนเนี่ยที่ผมจะเขียนขึ้นใหม่เนี่ย ให้คุณดูได้ไหมอ่ะ เป็นแบบความจริงใจเลยอ่ะ ใจต่อกันเลย ถ้าคุณชอบงานผมคุณค่อยจ่ายตังค์ ถ้าคุณไม่ชอบไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน เป็น keep contact เป็นเพื่อนกันต่อไป แล้วจุดนั้นแหละครับ ที่มันส่งผลให้ทุกวันนี้ ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าการทำหน้าที่ฟรีแลนซ์ของผมมันง่ายขึ้นอ่ะ ผมไม่ได้วิ่งเต้นหาลูกค้าแบบเวอร์วังเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะ มันจุดเริ่มต้นมาจากการที่ผมแค่ต้องจริงใจกับลูกค้าให้มากพอครับ เนาะ ตรงนี้เขาเขียนว่าชัยชนะและความสำเร็จได้มาด้วยความคิดที่ถูกต้อง ท่านสามารถรักษามันไว้ด้วยการมีสตินะตรงนี้สำคัญมากนะ โอ้ยกตัวอย่างตอนที่ถังแตกอีกแล้วนะครับ <laughs> ตอนนั้นอ่ะ อย่างที่เคยบอกไปใน EP ก่อนนี้คือผมเป็นคนที่ช่วงที่ผมสำเร็จนะ ช่วงที่แบบว่ามีเงินโอ้ยหลายแสนเลยอะ คือช่วงนั้นผมเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไร ทัศนคติดีมากนะครับ แต่ผมไม่มีสตินะ ผมหลงระเริงไปกับความสำเร็จนะ แล้วสุดท้ายก็คือ มันก็พังอ่ะเหมือนมันขึ้นไปสูงแล้วมันก็ลงแรงอ่ะครับ คือสุดท้ายคือพังไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับถังแตกนะครับ มันเลยทำให้ทุกวันนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่านะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เครดิตตัวเองน้อยกว่า ที่มันควรจะเป็น เพราะหลายครั้งครับความสำเร็จของเราไม่ได้เกิดจากเราคนเดียวนะความสำเร็จของเรามันเกิดจากการที่เราลงมือทำอะไรบางอย่างไปนะครับ แล้วมีสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างคอยช่วยนะ ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าจักรวาลนะครับ จักรวาลจะแลกเปลี่ยนนะเราให้บางอย่างไป ให้ความทุ่มเท ให้การเรียนรู้ ให้การลงมือทำ ให้ความจริงใจ ให้ความใจบุญ ให้ความซื่อสัตย์ไปอะไรเงี้ย แล้วจักรวาลก็จะตอบแทนมาเป็นผลลัพธ์ที่คู่ควรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าในมุมของโลกปัจจุบันแล้วกันนะ คือโลกของเราเนี่ย พอเราทำสิ่งเหล่านั้นออกไปอ่ะ สิ่งแวดล้อมหรือว่าคนรอบตัวเขาจะอยากช่วยเหลือเรานะครับ เขาจะอยากช่วยเหลือเรา มันเลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยความสำเร็จต้องเริ่มต้นด้วยความคิดที่ถูกต้องหมายความว่าไงครับความคิดที่ถูกต้องคือเราต้องเริ่มต้นจากการลงมือทำก่อน เราต้องทำอะไรบางอย่างก่อน หลายคนคาดหวังผลลัพธ์ในชีวิตแต่ไม่ลงมือทำบางอย่างในชีวิต หลายคนคาดหวังให้ชีวิตเปลี่ยน แต่ไม่ลงมือทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเป็นไปไม่ได้ครับที่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่มเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิต อย่างน้อยที่สุดถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักคุณอาจจะต้องเริ่มด้วยการ ลดข้าวเช้าลง1ช้อนอะแค่1ช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะอันนี้ผมสมมุตินะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ใช่เทรนเนอร์ หรือถ้าวันนี้คุณอยากจะสร้างรายได้เพิ่มสักเดือนละ 5,000 คุณอาจจะเริ่มต้นจากการ ขายแซนด์วิชกำไรชิ้นละ5บาทอย่างเงี้ยอันนี้คือผมยกตัวอย่างแซนด์วิชเพราะผมเคยทำขายนะครับ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะตอนที่ผมถังแตกอ่ะมันมีช่วงนึงที่ผมขายแซนด์วิชนะคือแฟนผมเขาแนะนำเลยแฟนผมก็ช่วยผมอะไรเงี้ย แล้วผมก็ได้จริงๆนะเดือนละ 4-5 พันอะไรเงี้ยมันเริ่มต้นจากแซนด์วิชชิ้นละ5บาทจริงๆนะคือกำไรชิ้นละ5บาทจริงๆนะ คือบางทีอยากได้ผลลัพธ์มันก็ต้องลงมือทำอ่ะ แล้ว ไม่มีใครตอบได้จริงๆครับว่าการลงมือทำนั่นอ่ะเราต้องลงมือทำมากแค่ไหน ผลลัพธ์มันถึงจะเกิดนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหน้าสุดท้ายของบทนี้เขียนไว้แบบสรุปชัดเจนมากว่า ผู้ใดต้องการความสำเร็จน้อยๆ ก็แค่ต้องจ่ายน้อยๆ ผู้ใดต้องการการสำเร็จมากๆย่อมต้องจ่ายมากๆและประโยคสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าผู้ใดต้องการความสำเร็จล้นฟ้าชนิดสถานฟ้าสะเทือนดิน ย่อมต้องเตรียมตัวที่จะจ่ายครั้งยิ่งใหญ่ คำถามคือวันนี้ อย่างที่ผมบอกไปครับใน EP ที่แล้วเนาะว่าน่าจะ EP ที่แล้ว EP ก่อนจำไม่ได้นะครับ ว่าความฝันของคุณอ่ะมันไม่สำคัญเลยว่ามันจะเป็นความฝันที่แบบยิ่งใหญ่มโหฬารจนเปลี่ยนโลกได้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นครับ ความฝันของคุณจะใหญ่แค่ไหนก็ได้มันอาจจะใหญ่คับฟ้าก็ได้หรือจะเล็กเท่าก้อนกรวดก็ได้ ขออย่างเดียวครับให้ความฝันนั้นอ่ะ สามารถ drive คุณไปข้างหน้าได้ให้ความฝันนั้นอ่ะมันผลักดันชีวิตคุณไปข้างหน้าได้นะครับคำถามคือ ไอ้บางสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ มันสำคัญมากพอ จนคุณยอมแลก บางสิ่งบางอย่างกลับไปไหมครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง The Alpha Podcast นะครับสำหรับ EP นี้ก็มีแค่นี้เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ